ปิดท้ายช่วงนี้ยิ้มยิ้มไปกับเจ้าควายยิ้มค่ะจำได้ไหมคะควายทองคำควายที่เขายิ้มได้แล้วเขาหายไปเจ้าของนี่ฉายาพี่คล้าวนะคะนี่นี่ภาพนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะคุณสุรัตน์แผ้วเกตเนี่ยค่ะเจ้าทองคำตัวนี้ดังมากนะคะหายไปตั้งแต่
หายไป
สิบหก พฤษภาคมจากบ้านที่อำเภอเนินขามชัยนาท คุณชัยคุณสุรัตน์หรือว่าพี่คล้าว สองพันสิบแปด เนี่ยบอกว่าโอ้โหได้ยินเบาะแสตรงไหนก็ขับรถตามบางทีออกไปดึกๆนะ
ครับ
เบาะแสมาดึกๆอุ้ยมีคนขับรถขนควายมาลักษณะสวยงามเชียวไม่รู้ใช่หรือเปล่าแกก็ไปตามไม่เจอจนสุดท้ายเมื่อช่วงสายเจอแล้วนะคะใกล้วัดหนองพญาที่ตำบลหนองพญาอำเภอวัดสิงห์ค่ะคือมีคนที่ขโมยเจ้าทองคำเนี่ยเอามาขายให้กับผู้ซื้อคนหนึ่ง หกหมื่น บาท ก็ดีใจที่ได้เจอนะคะคุณสุรัตน์บอกว่าดีใจมากๆเลยแล้วเห็นเขาผอมลงด้วยหิวน้ำเชียวเอาน้ำมาให้กินนี่กินหมดถังเลยค่ะ
นี่ นี่นี่นี่วงจรปิดเห็นเห็นรถตอนที่ตอนที่ไป จะเอาไปขายใช่ไหมฮะ
ค่ะ มีเสียงของคุณสุรัตน์ด้วยใช่ไหมคะทีมงานฟังเสียงคุณสุรัตน์ดูหน่อยนะคะ
แต่ความรู้สึกที่เจอแบบดีใจมากสุดๆเพราะว่าเราคิดต่างๆนานาแบบเครียดทั้งกลางคืนไม่รู้จะเป็นยังไงบางคนก็พูดว่ากลัวจะโดนทำร้ายอยากให้มีชีวิต เราก็ มีความวิตกกังวลหลายอย่างในเมื่อเห็นเขา มีชีวิตอยู่ดีเนี่ยผมดีใจสุดๆเมื่อคืนผมก็บอกหลวงพ่อว่าตอนก่อนออกมาผมก็ พอจะออกจากบ้านได้ผมยกมือกราบหลวงพ่อสามครั้ง บอกว่าหลังจากนี้พอเจอทองคำครั้งนี้จะบวชทันทีไม่ต้องรออะไรแล้วก็บวชจากเรียบง่ายไปเลย
นี่แหละค่ะเจอแล้วเรียบร้อยนะคะยังหาตัวคนขโมยเอามาขายให้กับคนซื้อได้ไม่เจอตำรวจก็เตรียมจะดำเนินการนะคะจะขออนุมัติศาลออกหมายจับส่วนคนซื้อเนี่ยคุณสุรัตน์หรือว่าพี่คล้าว สองพันสิบแปด บอกไม่เป็นไรไม่ติดใจเอาความ
ครับ